สวัสดีครับเป็นช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่อ่า จริงๆ ตอนแรกจะไม่ทำนะกับ VCD ศูนย์ สี่ สองกล่องนะ กดใหม่เพิ่งคิดว่าคลิปเก่านะ คลิปใหม่นะ อันนี้ไม่ใช่รีวิวนะ อันนี้เป็นการจัด VCD ศูนย์ สี่ สองกล่องนะครับ ก็ อืม มีคนมีน้องน้องหลายคนมาคอมเมนต์แบบขอเยอะมาก โอเค เขามาจัดให้นะฮะคือให้คุณพ่อมาลื้อ promo ครับไม่รู้ว่า คุณพ่อมี promo อควาฟอร์สเยอะมาก <laughs> นึกว่าไม่มี มีเยอะนะ มีเยอะกว่าที่คิดเยอะนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ช้านะ คลิปมันเป็นไม่มีอะไรเยอะนะ มันเป็น deck profile แบบ ซี ดี สองกล่องอ่ะ มันก็ มันก็ combo ก็ไม่ได้เยอะ จริงๆ เอาจริงๆนะ มันแทบจะเหมือน ที ดี เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามีหลายใบที่ค่อนข้างเปลี่ยนก็ ก็ลองมาดูละกันว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ตัวเริ่ม ตัวเริ่มใช้แน่นอนเป็นตัวเริ่มตัวเดียวนะ ก็แล้วจั่ว แต่ว่าถ้าใช้ ถ้าใช้กล่องของกล่อง ซี ดี ศูนย์ สี่ จะได้ skill เพิ่มมาว่า skill ที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะ จากนั้นถ้าเป็นการคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่า หยิบ หยิบ Quick Shield หนึ่งใบขึ้นมือ ซึ่งถ้าคุณมีตัวเริ่มเก่า คุณก็ใช้ตัวเริ่มเก่านั่นแหละ skill อันนี้เขา add มาในในระบบแล้ว หมายความว่าต่อให้คุณใช้ตัวเริ่มเก่า คุณก็สามารถหยิบ Quick Shield ได้อยู่ดีนะครับ เขาแก้ในระบบแล้ว แต่ว่าถ้าอยากได้แบบการ์ดที่เขาแก้ skill ด้วย ก็ซื้อของกล่อง หกสิบเก้า บาท ทั้ง Aqua Force ทั้ง Oracle Think Tank นะครับ มีหมด ถ้าไปซื้อของคังเงโร่กับ Royal Paladin จะไม่มีนะ เป็นแค่ของ Aqua Force กับอ่า Oracle นะครับ อืม คุณพ่อยังไม่ได้ไปซื้อกล่องหนึ่งนะ คุณพ่อมีแค่กล่องเดียว เพราะฉะนั้นก็ อ่า คุณพ่อเลยไปเอาของสปอย spare มา ไม่ spoil spare มานะครับ ก็จะเป็นใส่เป็นแนวันเกเซอร์สี่ใบ เป็นการ์ดหลักในการยืน van นะครับ เกรดสาม Accel ยืน หนึ่งหมื่นสองพัน skill auto vanguard เมื่อมันโจมตี ถ้าการโจมตีของนาวันเกเซอร์เป็นครั้งที่สามหรือสูงกว่าใน turn นี้ counter blast หนึ่งลุก rear guard หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนาวันเกเซอร์จะบวกหมื่น เป็นยืนเป็นตัวที่ตีเอง ยี่สิบสอง และลุก rear เพิ่มอีกหนึ่ง wave เก่ง เก่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ง่ายมากๆ คิดอะไรไม่ออกใส่นาวันเกเซอร์ อีกตัวนึงให้มาคุณพ่อคิดว่าค่อนข้างจะดีมากๆ คุ้มมากๆนะในกล่องนี้ เพราะฉะนั้น ก็มันจะไม่เหมือนกับ ที ดี ตรงนี้แหละ ตรงที่ ที ดี สองกล่องจะไม่มีคนนี้ให้ มันก็คือ Diamantis นั่นเองนะครับ เป็นเกรดสาม Accel ยืนหนึ่งหมื่นสองพัน ยืน van ยืน rear ก็เก่งนะครับ auto vanguard rear guard เมื่อมันโจมตี ถ้าการโจมตีของ Diamantis เป็นครั้งที่หนึ่งใน turn นี้ ตัวมันจะบวก สามพัน อีก skill หนึ่งในช่อง rear guard นะครับเขาอ่า once per turn ใช้ได้ turn ละครั้ง เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สามหรือสูงกว่าใน turn นี้ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบลุกตัวมันพลังลบ สามพัน skill ล่างเกิดแค่ช่อง rear เพราะฉะนั้นดูในช่อง rear มันสามารถลุกตัวเองมาตีได้อีกรอบหนึ่งถ้าตีมัน wave ที่สามหรือมากกว่า เป็นตัวที่เอามาช่วยปั่น wave หลังจากนาวันเกเซอร์ทำให้คุณมีแค่ rear นิดหน่อย อาจจะมี อาจจะมี rear แค่เท่าไหร่ดีนะหนึ่งสองสามอ่ะอาจจะมี rear สักตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อันตัวนี้ wave ที่หนึ่งบวกสามพัน แล้วก็อาจจะมีอา wave ที่สองคือตัวนี้อ่ะตีธรรมดาไป wave ที่สามเป็นนาวันเกเซอร์ตี counter blast หนึ่งลุกดีอาร์แมนทิส ตัวนี้บวกหมื่นดีอาร์แมนทิสตี counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งครั้งที่สามหรือสูงกว่าลุกตัวมันลบสามพันกลายเป็นยืนหนึ่งหมื่นสองพันตีอีกรอบหนึ่ง แค่นี้เองแค่นี้คุณสามารถทำให้ตีได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าครั้งไว้ด้วยการ์ดสามใบกับสอง counter blast แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบได้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อค่อนข้างชอบมาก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  เพราะว่าเหมือนกันที่ว่าถ้าที่แบบคุณลองจัดลาคอฟอสเล่นแล้วแบบที่เกตสามมันที่มันว่างหนึ่งที่ไม่รู้ใส่อะไรคุณก็ยัดยัดไอเนี่ยมาง่ายๆหนึ่งใบง่ายๆเลย ใช้ง่ายสุดๆนะครับ เกตสามใส่แปดใบพอเพราะว่าสองกล่องนี้ก็มีเกตสามแค่สองตัวที่ผมคิดว่าโอเคนะ เกตสอง ใบแรกที่นำว่าต้องต้องค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะใช้เก่งเป็น อ่าตัวหน้ากล่องทีดีนะครับอ่าชื่อว่าอะไรเนี่ยนายพลแห่ง เรือแห่งอะไรเนี่ยนายพลทหารเรือแห่งกระแสน้ำเชี่ยวกราดอัลกอสนะปกติก็เรียกแค่อัลกอสนั่นแหละยาวเกิน เป็นเกรดสอง เก้าพัน shield ห้าพันนะครับ auto ในช่อง vanguard เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สองหรือมากกว่าใน turn นี้ blast หนึ่ง soul blast หนึ่งลุกเพื่อนหนึ่งคน skill บนตีครั้งที่ตัวมันตีครั้งที่สองหรือมากกว่า อ่าในช่อง van ในช่อง van ถ้ามันตีสองหรือครั้งที่สองหรือมากกว่า blast หนึ่ง soul หนึ่งลุกเพื่อนหนึ่งตัว มันจะตีไปที่สามก็ได้มันจะตีไปที่สี่ก็ได้แต่ว่า ขอให้เป็นไปที่สองขึ้นไป blast หนึ่ง soul หนึ่งลุกเพื่อนอีก skill หนึ่ง auto ในช่อง rear guard ถ้ามันโจมตีเป็นครั้งที่หนึ่งใน turn นี้ counter blast หนึ่งลุกตัวมันตีแล้วลุกตีแล้ว blast หนึ่งลุกเลย ตีในสภาพ stand เป็นตัวที่เอามาปั่น wave แรกได้ ง่ายๆก็เล่นนาอาอันกอส เมียดีอาร์แมนทิสแล้วก็นาวันเกเซอร์ เอากอตตีลุกตีอีกรอบหนึ่งดีอาร์ van ตีเกตสามตีตีเสร็จลุกเพื่อนตัวหนึ่งบวกตัวมันบืนหนึ่งแล้วก็เอาดีอาร์แมนทิสตีรอบที่สามรอบที่สี่ อันนี้ตัวที่ห้า เอ้ยรอบที่หก เก่งใช้ง่าย อ่าเกตสองอีกตัวคุณพ่อใช้เป็นคนนี้นะครับ ใช้เป็นตัว ตัวของอะไรนะ ที ดี เอ้ย อี บี เอออันนี้ของ อี บี เนาะ ก็เป็น Trident Shooter นะครับเกตสอง เก้าพัน shield ห้าพัน auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี vanguard ถ้ามันอยู่ในช่อง Accel blast หนึ่ง soul หนึ่งสลับตำแหน่งตัวมันกับเพื่อนตัวหนึ่ง ดีเป็นอีกตัวที่เอามาเล่นกับ combo ของท่านี้ดีๆซึ่ง ข้อเสียหลักๆของ deck นี้จะกลายเป็นว่ามันเป็น deck ที่กิน dam ค่อนข้างเยอะ และไม่มีตัวหงาย dam ก็จริงๆก็จะมีแค่นี้แหละ มีแค่ Diamantis มีไอตัวนี้ มีอันกอร์แล้วก็แวนสี่ตัวที่ใช้บาร์ที่เหลือคุณพ่อจำได้ว่าคุณพ่อไม่ได้ใส่ตัวใช้บาร์แล้ว ก็จะมีแค่สี่ตัวก็ถือว่า โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ ไอตัวนี้อาจจะเป็นตัวฉุกเฉินก็ตาม เพราะว่าให้ดีก็คือยืน Diamantis ในช่อง Accel อะนอกจากว่า Diamantis คุณจะไม่ขึ้น คุณเอาเนี่ยยืนแทนแล้วก็ลงเกตสองสองตัวไว้อย่างเงี้ย หรือจะลงเกตสองเกตสามไว้แถวเดียวกันเดียวกันก็ได้ แล้วก็เอาเกตสามโดดขึ้นไป หลังจากไอ้นี่ตีเสร็จสลับที่เอาสามขึ้นไปแล้วเอาสองขึ้นไปก็ได้ ก็เดี๋ยวไว้ดูใน combo แล้วกันเนาะ อ่า อันนี้ค่อนข้างแปลกนะว่าคุณพ่อไม่ได้ใส่ promo ที่เขาให้มา คุณพ่อใช้เป็นไอ้นี่แทนนะ ใช้เป็นเทียเทียไนนาซาลัสแทนนะครับ ก็เป็นเกตสองเก้าพัน shield ห้าพัน auto van rear เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีเป็นนั้นครั้งที่สองหรือมากกว่าใน turn นี้ อ่า ตัวมันจะบวกสามพันเป็นตีหนึ่งหมื่นสองพันง่ายๆ ก็เนี่ยแค่นี้เอาตัวนี้มาต่อตูดไอ้ตัวนี้อยู่ช่อง Accel ใช่ไหมไอ้นี่อาจจะต่อตูดตัวมันเองก็ได้ ไอ้นี่ตี wave แรกเลยง่ายๆเลยบัสหนึ่งโตหนึ่งสลับที่ แค่เนี้ยสิบเก้าสิบเจ็ดง่ายมาก อ่ะตัวนี้สลับที่มานอนนะ ง่ายมาก ซึ่งทำไมคุณพ่อถึงไม่ใส่ promo ที่เขาให้มา ไอ้ตัวนี้อ่ะให้ไปดูใบเดียวก็พอ ไอ้ตัวเนี้ย จริง ๆ คุณพ่อคิดว่า อืม คุณพ่อถ้าจะใส่ คุณพ่อจะไปใส่ใน deck อ่ารัดกัดเลวอน เพราะอะไรเหตุผลแรกเลยนะ ง่ายๆ เหตุผลง่ายสุดเลยนะเลวอนจะลบพลังฝั่งตรงข้ามห้าพันทำให้ไอเนี่ย พลังมากกว่า van ฝั่งตรงข้ามแน่ๆ แน่ ๆ แล้ว ตี wave ที่มันตีมันจะพลังมากกว่าฝั่งตรงข้ามง่ายๆ ซึ่งไอ wave ไอไอการต่อสู้ของ deck เนี้ย ที่ของช่อง Accel อ่ะ คุณพ่อมักจะให้ใคร มันจะมีตัวที่อยู่ช่อง Accel ได้หลายตัว มีไอตัวนี้อยู่ได้ มีอันกอสอยู่ได้ และยังจะมี Diamantis ที่อยู่ได้อีก ซึ่ง Accel มันโดนจองที่โดยสามตัวนั้นไปแล้ว ที่สำคัญ แต่ว่าถ้าคุณไปใส่ไอ้นี่ใน deck นั้นอ่ะ บางทีบางจังหวะอันกอสบัตหนึ่งลุกเพิ่ม wave ได้ Diamantis เพิ่ม wave ได้ ไอตัวสลับที่มันสามารถสลับที่มันเพิ่ม wave ได้ อาจจะสลับที่ก็คือ อาจจะใส่คู่ combo กับตัวนี้ก็ได้ อาจจะใส่แทนลาซาลัส ถ้าอยากจะใส่ก็คือกินที่เดียวกัน ซึ่งถ้าเขาตก dam ล่ะ ถ้าไอตัวสลับที่ตีแล้วเขาตก dam ล่ะ ไอ้นี่ก็จะไม่บวกพลังแล้วตีแค่สิบสี่ธรรมดาเองนะ ก็เลยทำให้คุณพ่อคิดว่า ถ้าจะใส่ใบเนี้ย คุณพ่อจะเก็บไว้ใส่ใน อ่ารัดกัดเลวอนที่จะออก ที่จะออกเดือนนู่น เดือนเดือนนู่น เดือนเดือนอะไรเดือนหกนู่นนะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มกว่าที่จะเอามาเล่นตอนนี้คุณพ่อเลยไม่ใส่ใบนี้ไว้ใช้นะครับ โอเค เกตหนึ่งกันและเกตหนึ่งใบนี้คุณพ่อไม่มี promo นะ คุณพ่อเลยขอแทนไว้ก่อนเป็นใส่ไอคนนี้สี่ใบนะครับทำไมเพราะว่ามันใช้ง่ายและไม่ใช้บาร์ไงก็เลยอ่ะใส่สี่ไปละกัน อ่าวันคิเลียนแห่งคำสัตย์ดีเน่นะครับ ใส่สี่ใบเนาะ แปดพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อจบการต่อที่จุดโจมตีหรือ boost ถ้าการโจมตีนั้นเป็นครั้งที่สี่หรือมากกว่าใน turn นี้ยกมันขึ้นมือ ตีเสร็จยกขึ้นมือ เอามาการ์ดหมื่น ไม่ใช่หรอก เอามาการ์ดหมื่น สำคัญแค่นี้แหละ เพราะว่ามันมันไม่ใช้ blast ไง คือเกรดหนึ่งพยายามจัดตัวไม่ใช้ blast มาแล้ว เพราะว่าใช้ blast มันเยอะเกิน เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะเขาให้ตัวนี้มาก็โอเค ตัวนี้ก็ดีนะ ตีเสร็จแล้วมาช่วยการ์ดได้ เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่ง ใส่เป็นคนนี้สามใบนะครับ Whipping Seller เจ็ดพัน shield หมื่น Continue ในช่อง rear guard ถ้าคุณมี unit ที่ rest อยู่สี่ใบหรือมากกว่า และ unit นี้อยู่ในแถวหน้า rear guard ทั้งหมดจะไม่ถูกโจมตี อ่า ไอพวกที่มันบอกว่าโจมตี rear ทั้งสนามอย่างไอพวก อ่า อ่าเอ็กคาลิเพตอย่างไอพวก นารุคามิบางตัวที่สามารถตีสองตัวได้อย่างอะไรนะ อ่าดากอนิก อะไรนะ เวอร์มิเลียนเออ ที่สามารถฟาดแถวหน้าเราได้ ถ้ามีคนนี้อยู่แถวหน้า แล้วมี unit rest สี่ใบก็ไม่สามารถฟาดเราได้ แต่ว่าถูกยิงทุกใบถูกล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เอามาเป็นตัวช่วยที่ดีค่อนข้างค่อนข้างดีตัวหนึ่งยืน accel ยืนหนึ่งตีหนึ่งหมื่นสองพัน โอเคอยู่ แล้วก็เกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งใส่เป็นคนนี้สองใบนะครับ เพราะว่าโอกาสใช้ค่อนข้างน้อย Wave Four Dragon แปดพัน shield หมื่น auto rear guard เมื่อเราได้เช็คเจอ normal unit เอาตัวนี้เข้า soul เลือก rear หนึ่งตัวบวกห้าพันก็ มันจะเป็น wave แรก ๆ ที่ตีอย่าง wave หนึ่ง wave ในตัวนี้อาจจะเป็น wave ที่สองตี boost แล้ว wave สามตีลุกตัวใน Accel ถ้าเช็คไดไม่เจอคุณเอาไอ้นี่เข้า soul แล้วก็บวกพลังให้ตัว Accel เพราะว่ายังไงก็ใช้เราทิ้งอยู่แล้ว เพราะมันลงมายังไงก็ต้องใช้เราทิ้งอะไอตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ที่เหลือก็ธรรมดาแหละ เป็น พี จี สี่ใบนะครับ ก็จะเป็น พี จี ธรรมดาเนาะ แล้วก็ trigger แน่นอนว่าใส่มาตรฐานนะครับ เพราะว่าในกล่องนี้เขาให้มาตรฐานมานะ ก็จะเป็น front สี่ cri สี่ จั่วสี่ แล้วก็ฮิวสี่ใบนะฮะ โอเค มาดูวิธีเล่น วิธีเล่นง่ายมาก ง่ายแบบง่ายมาก ก็ ก็มันเป็น ซี ดี เนาะ มันเป็น ที ดี อ่ะ ก็เลยเล่นง่าย ขึ้นเกรดหนึ่งไม่ค่อยจะ fix อะไรเท่าไหร่ก็ อะไรก็ได้ ยกเว้น พี จี อย่าให้เก็บไว้บนมือนั่นแหละ ที่เหลือก็เอาลงไปหวดได้หมด ให้ดีก็ไอพวก แปดพัน ไปตีอย่าง ดีเน่ก็ได้เลยจะเอามังกรนี่ไปตีเลยก็ได้ เพราะว่า เป็นตัวใช้ละทิ้งไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ขึ้นสอง ขึ้นสองก็ combo หลักที่เล่นประจำก็จะเป็น อ่าอันกอสหนึ่งตัว แล้วก็ลง ลาซาลัสมาง่ายๆเลยแค่เนี้ย combo แค่นี้พอ ตีเก้าพัน ตีเก้าพัน blast หนึ่ง soul หนึ่งลุก หมื่นสอง แค่นี้เอง หรืออาจจะมีตัว boost ก็ได้ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะยืนอยู่ที่เกรดหนึ่งหรือเปล่า อ่ะถ้ายืนเกรดหนึ่งหรือเกรดสองเก้าพันก็อาจจะตัวนี้มา boost boost ถ้าถ้ามีตัว boost สักตัวหนึ่งก็ wave แรกตีเก้าพันไม่ต้อง boost blast หนึ่ง soul หนึ่งลุก แล้วก็ตี boost เป็นสองหมื่น ง่ายๆเลย อ่ะ ขึ้นสามก็อย่างที่บอกครับ deck นี้มีท่าเดียวเนาะ ก็พยายามแนะนำว่าให้ขึ้นเป็นเนวันเกเซอร์ Imaginary Gift Accel แล้วแต่ชอบเลยนะ แต่ว่าคุณพ่อชอบ Accel สองเนาะ อืม แล้วก็ combo อย่างที่บอกอ่ะตัวนี้มีมีเลนนี้รอไว้อยู่แล้วเลนหนึ่งเขาไม่ได้ตีเรา ก็ข้างบนคุณก็จะมีสองตัวเลือกก็คืออันกอส กับ Diamantis อ๋อมีสามตัวแล้วก็มีตัวนี้ตัว ใครก็ได้ไม่ซีเรียส ได้หมดเล่นได้ทุกตัว อ่า Diamantis คุณพ่อจะทำ combo ให้ดูสักสักสองอันแล้วกันเนาะอ่ะสมมติเป็น Diamantis ตี wave ที่หนึ่งครับ บวกบวกสามพันเป็นสองหมื่น ไม่ต้องลุก wave สอง boost ไปเลยสิบสองสองหมื่นเหมือนกัน blast หนึ่งลุก บวกหมื่นสองหมื่นสอง wave ที่สี่ ตีถ้าถ้าอ่าสมมติมา เช็ค trigger สมมติได้บอร์ดหนึ่งใบ บอร์ดปุ๊บ เอา skill ไอ้นี่เลยเขาอ่ายัด soul ชี้ตัวหนึ่งบวกห้าพันชี้อันกอดไอ้ชี้ Diamantis Diamantis ตีอีกลบพลังไปสามพันก็จะกลายเป็นหนึ่งหมื่นสองพันบวกห้าพันเหมือนเดิมเป็นหมื่นเจ็ดบวกอีกห้าพันจากไอตัวเกรดหนึ่งกลายเป็นสองหมื่นสองสองหมื่นสองเมื่อตี wave สามหรือมากกว่า blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบลุก สองหมื่นสองอีกรอบหนึ่ง คือสตาร์ทที่สองหมื่น อ่าสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสองสองหมื่นสองสองหมื่นสอง อ่าขอ สตาร์ทที่หนึ่งหมื่นและหมื่นห้าหมื่นห้าค่อนข้างจะแรงมาก ๆ ถ้าเจอ Accel หรือ Protect ด้วยกัน และ อย่าลืมว่ามันจะมีเลนนี้อีกเลนหนึ่ง ที่เราไม่ได้ลง นั่นเองก็ combo แรกก็จะเป็นประมาณนี้ combo ที่สอง ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบนี้ก็แนะนำว่าเป็นอย่างนี้ wave หนึ่ง หรือเอาอันนี้เป็น wave หนึ่งก็ได้ ถ้าแบบ blast ไหลๆหน่อยนะ ถ้าเล่นท่านี้ต้องมีสาม blast นะ blast หนึ่งครับ ลุกเก้าพันตีอีกรอบหนึ่ง อ่า หรืออาจจะกะลุกมาแล้วปุ๊บ wave ที่สอง wave ที่สองอันนี้ตี blast หนึ่งสลับที่ อ่าแล้ว van แล้วก็เอาอันนี้ตีอีกรอบหนึ่งสิบสองสิบเจ็ด van ตีรอบที่สี่ blast หนึ่งลุกบวกอีกห้าไอ้ blast หนึ่งลุก บวก van หมื่น เผื่อได้ front ก็ถ้าได้ front ก็บวกพลังไปอีก ถ้าไม่ได้ front ไอ้นี่อาจจะตีไม่เข้า ถ้าเขายืนเกรดสามไอ้นี่ก็จะตียากแล้วอย่างที่บอกนะว่าไอ้เนี่ยมันจะเป็นที่ตัวที่ยืนบน Accel แย่งกัน เพราะฉะนั้นถ้ามี Accel อยู่ตรงนี้อันหนึ่งก็จะเล่นง่ายไปอีกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ตีอีกรอบ ตีอีกรอบถ้าได้ front ได้คีก็ตีไปสิบเก้าไอ้นี่ก็ถ้าได้ front ก็ยี่สิบสองใช่ไหมสิบสองสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดถ้าได้ front ได้คีแล้วแต่ แต่มันก็จะหยุดที่เท่านี้มันได้อยู่ที่ประมาณห้า wave ถ้าถ้าไม่ได้ยืนไอ้คู่นี้ด้วยกันอย่างเงี้ยมันมันอยู่ที่ห้า wave แน่ๆละประมาณห้าหก wave แน่ๆแล้วถ้าถ้ายืนคู่กันอีกก็จะบวกไปอีก wave หนึ่งนะครับ แต่ว่าก็นับ blast เอา มันก็จะเสีย blast ไปอีก blast หนึ่งก็น่าจะเห็น combo กันไปแล้ว เห็นภาพกันไปแล้วว่า deck หกสิบเก้าบาท มันก็เก่งอยู่นะ ก็เล่น combo กันค่อนข้างจะโอ้ค่อนข้างจะแปลกใจที่เล่นในขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าที่เราคิดว่ามัน ที ดีแหละเก่งประมาณ ที ดี แต่ว่าคุณพ่อลืมไปว่ามันได้เดียเมนทิสมันได้ promo เกตหนึ่งกับ promo เกตสองมาด้วยไง ก็เลยเออ เก่งเก่งเก่งดีนะ เก่งกว่าที่คิดเยอะเลยนะ ดีนะที่จัดนะ ดีนะที่จัด deck deck นี้อีกทีหนึ่งนะ เพราะตอนแรกคุณพ่อจะไม่จัดไง ก็ประมาณนี้นะครับ ลองถ้ายังงง ถ้าคุณพ่อพูดอะไรเร็วไปก็คุยข้างล่างได้นะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อตามไปช่วยตอบเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ